อ่า เจริญพร เอาเนี่ยครับปางมะค่านะครับเจริญพรนะโยมมาวันนี้ มาเยี่ยมชมด่านปางมะค่าหน่อยนะ อ่าเนี่ยเดี๋ยว ไปเยี่ยมชมด่านหน่อยโยมนะ <coughs> ครับผมสวัสดีครับปากยังไงครับเจริญพรนะโยม <coughs> เดี๋ยวเยี่ยมชมด่านปางมะค่าหน่อยด่านบ้านตัวเองวันนี้ นะโยมนะ อ่าใคร ค่ะอันนี้มนอาจจะเจริญพรนะโยม ดูการตั้งด่านนะ โอ้ ไม่เอาดีกว่า อ๋อมีป้ายชื่อ อ่ะพี่ยูนอยู่ไหมพี่ยูนนะโยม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 ยูนอยู่ไหมโยม
โยนออกไปเหตุครับ
อ๋อ อ๋อ พี่ยูนไม่อยู่เหรอ
อ๋อหมวดประยูนเข้าไปเหตุที่พื้นที่ศรีเวสารครับเข้าเวรสองสองอันครับ
อ๋อ
ครับผมรองผู้กำกับครับอยู่นี่ครับ
อ๋อครับครับ ป้ายไม่เห็นมีชื่อเลยโยม
อ๋อนี่ครับนี่นี่ทางนี้ครับ
ทางนั้นอ๋อทางนู้น
ครับครับ
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผยแพร่หน่อยนะ อ๋ออะไรตั้งด่านที่บ้าน อืมนู่น นะ สว อ๋อ ครับเนี่ยปองมาค่าครับปองมาค่า คือผู้คุมด่านนะวันนี้ ท่านรอง
ระหว่างรอ ข้างหลังก็ใส่หน้าไว้ก่อนก็ได้พี่ ขอบคุณครับเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับ โยมจิติสวัสดีจ้ะ นี่ด่านอะไรครับเนี่ยอ่าจราจรกวดขันวินัยจราจรเหรอครับ
กวดขันวินัยจราจรครับ
จ้าจ้าเดี๋ยวอาตมาเผยแพร่ให้โยม <coughs> ก่อนถึงไฟแดงนะ กวยน่าจะไม่ได้ร้อยห้าสิบเมตร ไม่ได้ <coughs> ดูนะฮะอันนี้ปามาค่านะปามาค่า ที่นี่บ้านอาตมาเอง พอดีผ่านมากำลังจะกลับวัด แวะลงมาดูหน่อยนึง อ่าเขาเรียกด่านกวดขันวินัยจราจรสภ.ปางมะค่า น่าจะก่อนถึงไฟแดงประมาณ สามสิบเมตร สามสิบเมตร ไฟแดงสี่แยกวังปะอ้าว อืม โน่นป้ายตรวจ หากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเปิดเปิดไลค์เปิดแชร์เปล่า นี่พระบวชแก้บนนะว่าจะ ว่าจะไปแล้วก็ยืนดูอ้าว เห็นเขาตั้งด่านก็เลยอ้าว ดูหน่อยตำเจ้าหน้าที่สามนาย น่าจะมีสี่บ้างมีสเกลหน้ามีด้วย เดี๋ยวเผยแพร่เผยแพร่ให้หน่อย <coughs> เผยแพร่ให้โยมเขาหน่อยโอ้ อ่าอีก น่าจะไม่ได้ร้อยห้าสิบเมตรนะ ก่อนถึงไฟแดง อ่า ประมาณสามสิบเมตรอะสี่แยกไฟแดง ฮะ พอมาฆ่าอ่า ผู้คุมด่านน่าจะเป็นรองผู้กำกับพันตำรวจโท นั่นแหละสมคิดเลยนะครับ นโยม อันนี้พระลงเองวันนี้ บ้านอาตมาเอง อ่าหมดละ ข้างหน้าจุดตรวจลดความเร็ว ได้ถึงหน้าด่านประมาณอ่า นะ เนี่ยนะ สี่แยกไฟแดงข้างหน้า ก่อนถึงไฟแดงพอดีเลย สภ.ปางมะค่าอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชร นั่นแหละ นะ เจ้าหน้าที่สามนาย บอกจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร